Welcome back to my channel Thai War Machines สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับข้อมูลสุดพิเศษเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก New Militärlogistikzug หรือรถไฟโลจิสติกทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุดจากเยอรมนี ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมด้านการขนส่งยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก และแน่นอนว่าข่าวนี้กำลังเป็นที่จับตามองจากกองทัพทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยเพราะศักยภาพของรถไฟรุ่นใหม่นี้สามารถเปลี่ยนโฉมระบบโลจิสติกทางทหารให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลายเท่า สองพันยี่สิบหก New Militärlogistikzug เป็นโครงการพัฒนาของเยอรมนีที่เริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน เพื่อสร้างระบบขนส่งทางรางที่สามารถรับมือกับสงครามยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จุดเด่นสำคัญของรถไฟรุ่นนี้คือความสามารถในการขนส่งยุทโธปกรณ์หนัก ปืนใหญ่รถถังรถหุ้มเกราะและแม้กระทั่งโดรนขนาดใหญ่ได้ในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากรถไฟขนส่งทหารแบบเก่าๆ คือเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกบรรจุไว้เต็มคัน ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ระบบเบรกแบบแม่เหล็กไฟฟ้าไปจนถึงโครงสร้างที่เสริมเกราะป้องกันแรงระเบิดและการโจมตีจากโดรน การออกแบบของ สองพันยี่สิบหก New Militärlogistikzug ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับทั้งภารกิจในเขตสงครามและการลำเลียงยุทโธปกรณ์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โครงสร้างทำจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะบรรทุกของหนักเต็มกำลังนอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนขั้นสูงที่ช่วยลดแรงกระแทก ทำให้ยุทโธปกรณ์ที่อยู่บนขบวนปลอดภัยตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของรถไฟรุ่นนี้คือเทคโนโลยีด้านการสื่อสารแบบเรียลไทม์ ขบวนรถไฟทุกคันสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการกลางผ่านดาวเทียม ทำให้สามารถติดตามตำแหน่งปรับเส้นทางหรือหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงภัยได้ทันที นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางที่ช่วยคำนวณการเดินทางที่เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดแบบอัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของระบบโลจิสติกส์ทางทหารในยุคปัจจุบัน สำหรับประเทศไทยการที่กองทัพบกไทยให้ความสนใจกับ สองพันยี่สิบหก New Militärlogistikzug ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเพราะประเทศไทยเองมีภารกิจด้านความมั่นคงที่ต้องการระบบโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ การสนับสนุนการซ้อมรบหรือการเคลื่อนย้ายกำลังพลในสถานการณ์ฉุกเฉิน หากประเทศไทยสามารถนำเทคโนโลยีแบบนี้มาปรับใช้ จะช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศได้อย่างมหาศาล ความยาวของรถไฟรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตรต่อหนึ่งขบวนและสามารถปรับจำนวนตู้ตามภารกิจได้ มีทั้งตู้บรรทุกหนักสำหรับรถถังและยานพาหนะหุ้มเกราะ ตู้เก็บกระสุนตู้ซ่อมบำรุงและแม้กระทั่งตู้สั่งการเคลื่อนที่ ซึ่งภายในมีอุปกรณ์สื่อสารและคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงพร้อมระบบควบคุมโดรนในระยะไกล สิ่งเหล่านี้ทำให้ Militärlogistikzug รุ่นใหม่สามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในสนามรบได้เลยทีเดียว ระบบป้องกันภัยของรถไฟรุ่นนี้ก็จัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นเกราะพิเศษที่ป้องกันแรงระเบิดระดับสูง ระบบยิงสกัดโดรนระบบต่อต้านขีปนาวุธและกล้องตรวจจับความร้อน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบขบวนได้อย่างแม่นยำ ที่สำคัญยังติดตั้งระบบต่อต้านการโจมตีไซเบอร์เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากศัตรู ในด้านพลังงานขบวนรถไฟนี้ใช้ระบบไฮบริดที่ผสานพลังงานไฟฟ้าและดีเซลเข้าด้วยกัน ทำให้ลดการใช้พลังงานลงกว่ารุ่นก่อนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์และสามารถวิ่งได้ระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย อีกทั้งยังมีระบบกู้พลังงานกลับจากเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่น พูดถึงเรื่องความเร็วขบวน Militärlogistikzug รุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะบรรทุกเต็มพิกัด ซึ่งถือว่าเหนือกว่ารถไฟโลจิสติกทางทหารรุ่นก่อนๆอย่างมาก และยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดเป็น โหมดความเงียบ เพื่อลดเสียงเครื่องยนต์ลงต่ำสุดในระหว่างภารกิจลับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากในยุคสงครามสมัยใหม่ที่ต้องหลบเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรู ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน Militärlogistikzug สองพันยี่สิบหก ยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบควบคุมระยะไกลโดย เอ ไอ และยังมีโหมดแยกขบวนอัตโนมัติหมายความว่าถ้ามีตู้ใดเกิดปัญหา ระบบสามารถตัดการเชื่อมต่อทันทีเพื่อให้ขบวนที่เหลือวิ่งต่อไปได้อย่างปลอดภัย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือการรองรับการขนส่งโดรนและยานไร้คนขับ โดยในบางตู้ถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกโดรนโจมตี โดรนสอดแนมและโดรนลำเลียงที่ใช้ในสนามรบ ซึ่งทำให้ขบวนนี้สามารถสนับสนุนภารกิจทางอากาศควบคู่ไปกับการลำเลียงยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดิน ถ้าพูดถึงความสำคัญของ Militärlogistikzug สองพันยี่สิบหก ต่อประเทศไทยเราจะเห็นได้ว่ากองทัพไทยเริ่มให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ทางทหารมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การมีระบบขนส่งที่รวดเร็วปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถสนับสนุนการเคลื่อนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ได้อย่างทันท่วงทีในสถานการณ์วิกฤต สำหรับแฟนๆช่อง Thai War Machines นี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ผมคิดว่าควรจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟขนส่ง แต่มันคือแพลตฟอร์มโลจิสติกส์อัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับสงครามยุคใหม่ และอนาคตเราอาจได้เห็นเทคโนโลยีแบบนี้ถูกนำมาใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารล่าสุดจากทั่วโลก และหากคุณอยากให้เราทำรีวิวลึกๆเกี่ยวกับ Militärlogistikzug สองพันยี่สิบหก หรือเทคโนโลยีทางทหารอื่นๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่าง เพราะคอนเทนต์ต่อไปจะยิ่งใหญ่และน่าสนใจกว่านี้แน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ